สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะมีคำแนะนำในการหาค่า sin cos tan ของมุม สิบแปด องศา สามสิบหก องศา ห้าสิบสี่ องศา เจ็ดสิบสอง องศา แล้วก็มีของแถมก็คือ อัตราส่วนทองคำนะ Golden Ratio การหาค่านะจะประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมต่างๆมาประกบกัน ก็เลยเรียกว่า LEGO Calculator ก่อนการนะ หาสูตร sin cos tan ของมุมต่างๆโดยใช้ LEGO เนี่ยก็แนะนำคลิปหมายเลข หกเจ็ดเจ็ด มีเอกลักษณ์ตรีโกณทั้งหมดที่นักเรียนชั้นม.ปลายม.ต้น แล้วก็ระดับปริญญาตรีใช้กัน พร้อมข้อพิสูจน์นะสนใจก็ไปดูกันได้ เลโก้ชิ้นที่หนึ่ง สามเหลี่ยม A B C มุมนี้เจ็ดสิบสองมุมนี้เจ็ดสิบสองมุมนี้สามสิบหก ความยาว เอ บี หนึ่งเซนติเมตรนะ มองเป็นสามเหลี่ยมสองรูปประกบกันนะ หนึ่ง อันนี้สามสิบหกองศาอันนี้สามสิบหกองศาคือเส้นแบ่งครึ่งมุมแบบนะความยาวด้านนี้ก็หนึ่งด้วย สมมุติให้ความยาวด้านนี้เป็น x นะ ตัวนี้สามสิบหกตัวนี้สามสิบหกตัวนี้ก็หนึ่ง ความยาวด้านนี้ก็หนึ่งบวก x นะก็มองว่าเป็นนะ เลโก้รูปสามเหลี่ยมสองชิ้นมาประกบกันนะ สามสิบหก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง อันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดนะ หนึ่ง หนึ่งอันนี้ก็สามสิบหกนี่ก็สามสิบหก จากเลโก้สองชิ้นนะมาดูซิว่า ความสัมพันธ์เกี่ยวกับสูตรคณิตศาสตร์จะมีอะไรต่อไป ต่อไปเพื่อให้เห็นสามเหลี่ยมคล้ายสองรูปชัดเจนนะก็เลยแยกภาพนะ มุมนี้สามสิบหก มุมนี้สามสิบหก มุมนี้เจ็ดสิบสองนะมุมนี้เจ็ดสิบสองนี่เจ็ดสิบสองอันนี้สามสิบหกบวกสามสิบหกก็เจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสีเหลืองกับสามเหลี่ยมสีฟ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้าย นะ บี เอ ส่วน บี ดี ก็เลยเท่ากับ เอ ซี ส่วน ดี เอ บี เอ มีค่าเป็น หนึ่ง บี ดี มีค่าเป็น x เอ ซี หนึ่งบวก x ดี เอ หนึ่ง ได้สมการ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะ x มากกว่าศูนย์ใช้สูตร discriminant เรียนกันในชั้นม.ต้น นะ x เท่ากับลบหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสอง หนึ่งบวก x ก็เป็นหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสอง ก็แปลว่ารู้ความยาวด้านนี้รู้ความยาวด้านนี้นะ รู้ความยาวทุกด้านของรูปสามเหลี่ยมนี้แล้วนะจากเลโก้สองชิ้นประกบกันเนี่ย นะรู้ x รู้ความยาวนี้โลกครบถ้วนแล้วเนี่ย เราพร้อมที่จะหาค่า sin cos tan ของมุมต่างๆแล้วนะ อัตราส่วนทองคำนะ golden ratio สัญลักษณ์ที่ใช้แทนก็ขึ้นอยู่กับตำราที่ใช้นะ นะหรือไม่ก็นะ พิมพ์ดีดนะแป้นพิมพ์เรามีอะไรก็เลือกใช้ตามความถนัด นะ จะไฟล์หรือฟรีก็นะ golden ratio ทั้งคู่นะ ขณะนี้นะ พิมพ์ดีดถนัดที่ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะ ไฟล์มีค่าเป็นหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสอง เพราะฉะนั้นความยาวเส้นตรง เอ ซี เนี่ยนะก็คือ ไฟล์เนี่ยหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสอง นะรู้ความยาวทุกด้านแล้วนะอันนี้ก็เชื่อมโยงไปหา อัตราส่วนทองคำให้เห็น อยากได้ cos เจ็ดสิบสอง องศา เราก็มองที่สามเหลี่ยม A B D นะ cos เจ็ดสิบสอง มีค่าเท่ากับนะ ด้านนี้ยกกำลังสองบวกด้านนี้ยกกำลังสองลบทิ้งด้วยด้านนี้ยกกำลังสองหารด้วย สองคูณความยาวด้านนี้กับด้านนี้นะข้อพิสูจน์ไปดูคลิปหมายเลขสิบห้า นะ คำนวณและนะคำนวณและแทนค่า x และได้ cos เจ็ดสิบสอง มีค่าเป็นรูทห้าลบหนึ่งส่วนสี่ ต่อไปอยากได้ cos สามสิบหก องศาหรือ sin ห้าสิบสี่ องศา มุม D A B D A B มุมนี้นะ ด้านนี้ยกกำลังสองบวกด้านนี้ยกกำลังสองลบทิ้งด้วยด้านนี้ยกกำลังสองหารด้วยสองคูณหนึ่งคูณหนึ่งมาจากกฎของโคไซน์ นะคำนวณแล้วนะแทนค่าและนะจัดรูปตัวนี้นะได้เหตุผลว่าหนึ่งลบ x นั้นนะนะถ้าเปลี่ยนเป็น x จะคิดเลขง่ายกว่านะใช้ความสัมพันธ์ตัวนี้ แล้วเราก็ไม่ยกกำลังโดยตรงนะ จัดรูปเป็นหนึ่งลบ x เนี่ย มีค่าเป็น หนึ่งลบ x กำลังสองตัวนี้นะใช้จัดรูปนะ เป็น x เฉยๆแทนค่าได้ cos สามสิบหกองศาละ หนึ่งบวกรูทห้าส่วนสี่ การหาค่านะทำได้หลายแบบในที่นี้ใช้กฎของไซน์นะสนใจกฎของไซน์ก็ไปดูคลิปหมายเลข ห้าเจ็ดหนึ่ง สามเหลี่ยม A B C นะ ความยาวด้านนี้คือหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสองจำง่ายๆก็อัตราส่วนทองคำ ไซน์นะ เอ ซี บี ไซน์ตัวนี้หาด้วยความยาวด้านนี้มีค่าเท่ากับไซน์ของมุมนี้หาด้วยความยาวด้านนี้ นะมุมนี้เจ็ดสิบสองมุมนี้สามสิบหก เอ ซี นะเขียนง่ายก็ไฟนะ เพราะฉะนั้นนะ cos สามสิบหกองศาเท่ากับไฟส่วนสอง ก็คือหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสี่ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนทองคำกับ cos สามสิบหกมีความเกี่ยวข้องกันนะ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ตัวนี้ช่วยในการหาค่า cos สามสิบหกองศาได้ การหาค่านะ cos ห้าสิบสี่ sin สามสิบหกอีกแบบหนึ่งก็คือ D ลากเส้นมาตั้งฉากอันนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเห็นไหม ลากเส้นมาตัวนี้ก็เลยแบ่งครึ่ง ปลายส่วนสอง สามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ย ไซน์ของมุมเนี่ย F D C ไซน์ก็คือ ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากหมายความยาวด้านตรงข้ามมุม หารด้วยความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ไซน์ห้าสิบสี่องศาเนี่ยมีค่าเท่านี้ละ เอฟ ดี ตัวนี้นะ เอฟ ดี กำลังสองก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ คำนวณแล้ว เอฟ ดี มีค่าเท่านี้ cos เนี่ย เอฟ ดี ซี ด้านประชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะพอได้ เอฟ ดี ก็เลยได้ cos ห้าสิบสี่องศาด้วย อยากได้ cos สิบแปดองศาหรือ sin เจ็ดสิบสององศาอันเดียวกันนะ หนึ่ง หนึ่ง สามเหลี่ยมหน้าจั่วละ ลากเส้นแบ่งครึ่งมุมต้องมาตั้งฉากฐาน ตัวนี้ก็แบ่งกันคนละครึ่งรูทห้าลบหนึ่งส่วนสี่ อยากได้ความยาว เอ จี เอ จี กำลังสองใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ด้านนี้กำลังสองลบทิ้งได้ด้านนี้กำลังสอง ได้ความยาว เอ จี ละนะ cos นะ sin ก็สามารถหาได้จากรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ sin สิบแปดองศานะ ความยาวด้านตรงข้ามมุมหาได้ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากก็ได้ sin สิบแปดองศาคือรูทห้าลบหนึ่งส่วนสี่ cos สิบแปดองศาความยาวด้านประชิดมุมหาได้ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็ได้ cos สิบแปดองศาก็คือความยาว เอ จี ตัวนี้นั่นเอง นะในส่วนนี้ก็รวบรวมเป็นตาราง ฟังก์ชันนะ มุม สิบแปด องศา สามสิบหก องศา ห้าสิบสี่ องศา เจ็ดสิบสอง องศา sin cos tan นะ sin cos นะหาให้ดูแล้วนะ tan ก็จับหารกัน นะ ตำราบางเล่มนะอาจจะใช้อีกรูปแบบหนึ่งนะ เห็นไหมเอาเข้าไปอยู่ในเครื่องหมายรูทหมดเลยนะ มันตารางฟังก์ชัน sin cos tan ของมุม สิบแปด องศา สามสิบหก องศา ห้าสิบสี่ องศา เจ็ดสิบสอง องศาก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะมันในคลิปนี้นะ LEGO Calculator แนะนำการหาค่า sin cos tan ของมุม สี่ มุมเหล่านี้นะแล้วก็เชื่อมโยงไปถึง อัตราส่วนทองคำ นะเกี่ยวข้องกับ cos สามสิบหก องศา นะ มันตัวนี้ถ้าหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสองก็เป็นอัตราส่วนทองคำ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ